ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing F หนึ่งร้อย Super Sabre นักรบเสียงเร็วแห่งอเมริกา เรื่องราวของ F หนึ่งร้อย Super Sabre คือเรื่องราวขององค์การก้าวกระโดดครั้งแรกของมนุษยชาติสู่ยุค เหนือเสียง Supersonic Age อย่างแท้จริงมันคือการผสมผสานระหว่างพลังเทคโนโลยีและความกล้าหาญของนักบินในช่วงเวลาที่โลกกำลังเปลี่ยนผ่านจากสงครามเก่าสู่สงครามยุคใหม่ เครื่องบินรบลำนี้ออกแบบและสร้างโดยบริษัท North American Aviation ในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และเป็นเครื่องบินขับไล่ลำแรกของโลกที่สามารถบินทะลุเสียงได้ในแนวระดับ Supersonic in Level Flight ซึ่งนั่นได้เปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามทางอากาศไปตลอดกาล The Hun หรือร้อยอสูรเหล็ก คือชื่อเล่นของมันในหมู่นักบิน เครื่องนี้ไม่ใช่เพียงผลผลิตจากห้องทดลองเทคโนโลยี แต่คือเครื่องบินที่สร้างยุคสมัยใหม่ให้กับกองทัพอากาศสหรัฐ เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างเครื่องบินปีกตรงในยุคเกาหลี อย่าง เอฟ แปดสิบหก Sabre กับเครื่องบินรบความเร็วระดับ Mach สอง ในยุคสงครามเย็น ขีดขีดขีด หนึ่ง จุดเริ่มต้นของตำนาน Super Sabre หลังจากสงครามเกาหลีสิ้นสุดลงเครื่องบินขับไล่ เอฟ แปดสิบหก Sabre ของสหรัฐได้สร้างชื่อเสียงไว้อย่างยิ่งใหญ่ มันคือคู่ต่อสู้ที่ต่อกรกับ เอ็ม ไอ จี สิบห้า ของโซเวียตได้อย่างสูสีแต่ในเวลาไม่นานวิทยาการด้านการบินก็พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว กองทัพอากาศสหรัฐเริ่มมองหาเครื่องบินรุ่นใหม่ที่เร็วกว่าบินสูงกว่าและยิงได้ใกล้กว่า North American Aviation จึงเริ่มพัฒนาเครื่องบินที่ไม่เพียงแต่จะบินทะลุเสียงได้จากการดิ่งลง แต่จะต้องบินทะลุเสียงได้ในแนวระดับ ผลลัพธ์ที่ได้คือ F หนึ่งร้อย Super Sabre เครื่องบินลำแรกในตระกูล Century Series ชุดเครื่องบินรบที่มีรหัส F หนึ่งร้อย ถึง F หนึ่งร้อยหก ที่นำเทคโนโลยีแห่งยุคใหม่เข้ามาอย่างแท้จริง ขีดขีดขีด สอง การออกแบบและหลักอากาศพลศาสตร์ โครงสร้างของ F หนึ่งร้อย ได้รับแรงบันดาลใจจากการวิจัยของโครงการทดสอบความเร็วสูง เช่น Bell เอ็กซ์ หนึ่ง ที่เป็นเครื่องบินลำแรกที่ทะลุความเร็วเสียงได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นักออกแบบเลือกใช้ปีกกวาดมุม สี่สิบห้า องศา Swept Wing เพื่อให้เครื่องบินคงเสถียรภาพเมื่อเข้าสู่ความเร็วสูง มีลำตัวเรียวยาวแบบแคบเพื่อให้ต้านอากาศน้อยที่สุด และมีช่องรับอากาศบริเวณหัวลำตัวที่ออกแบบให้ดูดอากาศเข้าสู่เครื่องยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ความเร็วสูงแลกมาด้วยความยากในการควบคุม โดยเฉพาะตอนขึ้นและลงจอดนักบินต้องมีทักษะสูงมากในการรักษาสมดุล เนื่องจากเครื่องบินจะมีอาการส่ายและยกหัวขึ้นอย่างรวดเร็ว pitch up หากควบคุมไม่ดี ถึงอย่างนั้น F หนึ่งร้อย ก็ถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีความคล่องตัวสูงและตอบสนองได้ดีในอากาศระดับความเร็วเหนือเสียง เป็นเครื่องบินที่ไม่ให้อภัยผู้ที่ประมาท แต่ให้รางวัลแก่ผู้ที่เข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง ขีดขีดขีด สาม ขุมพลัง Afterburner เสียงคำรามแห่งไฟ หัวใจของ F หนึ่งร้อย คือเครื่องยนต์ Pratt and Whitney เจ ห้า เจ็ด พี สอง หนึ่ง Turbojet ที่มีกำลังขับถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ปอนด์แบบปกติ และ หนึ่งหมื่นหกพัน ปอนด์เมื่อเปิดระบบ Afterburner Afterburner คือเทคโนโลยีใหม่แห่งยุคที่ทำให้เครื่องบินสามารถเพิ่มแรงขับมหาศาลโดยการฉีดเชื้อเพลิงเข้าไปในท่อไอเสียของเครื่องยนต์ทำให้เกิดการเผาไหม้ซ้ำและสร้างแรงดันที่สูงขึ้นอย่างมาก เมื่อเปิดใช้งาน Afterburner จะเห็นเปลวไฟสีฟ้าอมขาวพุ่งออกจากท้ายเครื่องอย่างงดงามและทรงพลัง พร้อมเสียงคำรามที่สะเทือนท้องฟ้า นักบินทุกคนต่างรู้ดีว่ามันคือพลังแห่ง เสียงเร็ว อย่างแท้จริง อย่างไรก็ตาม Afterburner ใช้น้ำมันมากอย่างมหาศาลทำให้ระยะทางปฏิบัติการของ F หนึ่งร้อย ค่อนข้างจำกัดนักบินจึงต้องเลือกใช้เฉพาะตอนจำเป็น เช่นการสู้รบหรือหลีกหนี ถึงกระนั้นเทคโนโลยีนี้ก็ทำให้ F หนึ่งร้อย กลายเป็นเครื่องบินรบลำแรกของโลกที่สามารถบินทะลุเสียงได้ในแนวระดับจริง ความภาคภูมิใจของยุคสมัยใหม่แห่งอากาศยาน ขีดขีดขีด สี่ สัมผัสขอบฟ้าแห่ง Mach สอง แม้ความเร็วสูงสุดของ F หนึ่งร้อย จะอยู่ที่ประมาณ Mach หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ แต่ในบางการทดสอบนักบินสามารถผลักดันความเร็วของมันได้เกือบถึง Mach สอง เมื่อบินในลักษณะดิ่งหรือกึ่งดิ่ง นี่คือการเปิดประตูสู่ โลกของเสียงเหนือเสียง ที่แท้จริงซึ่งในยุคนั้นถือเป็นปรากฏการณ์สุดยอดทางวิศวกรรมการบิน แต่การเข้าสู่เขต Mach สอง นั้นไม่ง่ายเครื่องบินต้องเผชิญกับแรงดันอากาศมหาศาล ความร้อนจากแรงเสียดทานและผลของคลื่นกระแทกที่อาจทำให้โครงสร้างเสียหายได้ F หนึ่งร้อย ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้บินในความเร็วระดับ Mach สอง อย่างต่อเนื่องแต่การที่มันสามารถแตะขอบเขตนั้นได้ แสดงให้เห็นถึงความสามารถของวิศวกรรมยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ที่ผลักขีดจำกัดของมนุษย์อย่างแท้จริง มันคือเครื่องบินที่ปูทางให้กับเครื่องบินรุ่นต่อไปเช่น F หนึ่งร้อยสี่ Starfighter F หนึ่งร้อยห้า Thunderchief และ F หนึ่งร้อยหก Delta Dart ที่พัฒนาไปสู่ยุค Mach สอง เต็มรูปแบบ ขีดขีดขีด ห้า ขีปนาวุธนำวิถีด้วยเรดาร์จุดเริ่มของสงครามยุคใหม่ เครื่องบินรุ่นแรกของ F หนึ่งร้อย ถูกออกแบบมาเป็น นักสู้แบบปืนกล โดยมีปืน เอ็ม สามสิบเก้า ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร จำนวน สี่ กระบอกเป็นอาวุธหลัก แต่เมื่อสงครามเย็นเริ่มทวีความรุนแรง กองทัพอากาศต้องการระบบอาวุธที่ยิงได้ไกลกว่า จึงเริ่มติดตั้งขีปนาวุธนำวิถีด้วยเรดาร์เช่น เอ็ม เก้า Sidewinder และบางรุ่นสามารถติดตั้ง เอ็ม เจ็ด Sparrow ได้ ระบบเรดาร์ของ F หนึ่งร้อย ยังถือว่าเป็นแบบพื้นฐานสามารถจับระยะและล็อกเป้าหมายได้ในระดับจำกัด แต่ถือเป็นการก้าวแรกขององค์การผสานระหว่าง ความเร็วและเทคโนโลยีการเล็งเป้าอัตโนมัติ นี่คือยุคเริ่มต้นของสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ที่ต่อมาได้พัฒนาไปสู่เครื่องบินรบอย่าง F สี่ Phantom ไอ ไอ และ F สิบห้า Eagle ในยุคต่อมา ขีดขีดขีด หก ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่จำกัดเครื่องที่ต้องพึ่งฝีมือนักบิน หากเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบยุคใหม่ F หนึ่งร้อย ถือว่ามีระบบเอวิโอนิก อิเล็กทรอนิกส์การบิน ที่เรียบง่ายมาก มันไม่มีคอมพิวเตอร์ควบคุม ไม่มีระบบ Fly by Wire และไม่มีจอแสดงผลขั้นสูง นักบินต้องใช้ทักษะการบินแบบ ล้วนๆ ทุกการบังคับขึ้นลงการหมุนหลบการควบคุมเชื้อเพลิงล้วนต้องอาศัยประสบการณ์และความแม่นยำอย่างสูงสุด แม้จะมีข้อจำกัดแต่สิ่งนี้เองที่ทำให้ F หนึ่งร้อย กลายเป็นเครื่องบินของนักบินตัวจริง มันฝึกให้คนรู้จักความกล้าความเยือกเย็นและการควบคุมแรงมหาศาลด้วยสองมือ ขีดขีดขีด เจ็ด ประวัติการรบจากยุโรปสู่เวียดนาม เอฟ หนึ่งร้อย เข้าประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โดยเริ่มต้นในหน่วย Tactical Air Command และถูกส่งไปประจำการตามฐานทัพในยุโรป เพื่อป้องกันภัยจากโซเวียต แต่จุดที่ทำให้ชื่อของมันถูกจารึกตลอดกาล คือในสงครามเวียดนาม เดิมทีมันถูกใช้เป็นเครื่องบินขับไล่คุ้มกัน แต่ในภารกิจจริง เอฟ หนึ่งร้อย ถูกปรับบทบาทเป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดิน Fighter Bomber ที่มีประสิทธิภาพสูงมันทิ้งระเบิดจรวดและนาปาล์มในภารกิจโจมตีมากกว่า สามแสนหกหมื่น เที่ยวบินซึ่งถือว่ามากที่สุดในช่วงแรกของสงคราม แม้จะไม่มีระบบเรดาร์ขั้นสูงแต่นักบินของ เอฟ หนึ่งร้อย ก็ใช้ความเร็วความแม่นยำและความชำนาญเอาชนะข้อจำกัดทั้งหมดได้ ขีดขีดขีด แปด การใช้งานโดยประเทศพันธมิตร นอกจากสหรัฐแล้ว เอฟ หนึ่งร้อย ยังถูกส่งออกไปประจำการในหลายประเทศพันธมิตร เช่นฝรั่งเศสเดนมาร์กตุรกีและไต้หวัน ฝรั่งเศสใช้ เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ดี ในภารกิจทางยุทธวิธีในแอฟริกาเหนือและตะวันออกกลาง ส่วนตุรกีใช้เครื่องรุ่นนี้ยาวนานจนถึงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หลายประเทศได้ทำการปรับแต่งระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้เข้ากับอาวุธของตนเอง ทำให้ เอฟ หนึ่งร้อย กลายเป็นเครื่องบินรบที่ยืดหยุ่นและทนทานที่สุดรุ่นหนึ่งในยุคนั้น ขีดขีดขีด เก้า มรดกและอิทธิพลทางเทคโนโลยี มรดกของ เอฟ หนึ่งร้อย นั้นยิ่งใหญ่กว่าที่เห็นมันเป็นต้นแบบของเครื่องบินในตระกูล Century Series ทั้งหมดและเป็นแรงบันดาลใจของนักออกแบบในยุคต่อมา เทคโนโลยี Afterburner ของมันกลายเป็นมาตรฐานในเครื่องบินรบรุ่นถัดไป หลักอากาศพลศาสตร์ที่ได้จาก เอฟ หนึ่งร้อย ถูกนำไปใช้กับ เอฟ หนึ่งร้อยสี่ เอฟ แปด และแม้แต่ เอฟ สิบหก ในยุคต่อมา ข้อมูลทุกชิ้นที่ได้จากการปฏิบัติการของมัน ช่วยให้วิศวกรและนักบินเข้าใจขีดจำกัดของความเร็วเหนือเสียงได้อย่างแท้จริง ขีดขีดขีด สิบ นักบินหัวใจของ Super Sabre เอฟ หนึ่งร้อย เป็นเครื่องบินที่ไม่ให้อภัยความผิดพลาด นักบินต้องเข้าใจมันต้องเคารพมันและต้องมีวินัยสูงสุดในการบิน หลายคนกล่าวว่าการเปิด Afterburner ของ เอฟ หนึ่งร้อย คือการสัมผัสพลังของพระเจ้า มันคือช่วงเวลาที่เครื่องทั้งลำสั่นสะเทือนจากพลังมหาศาล และนักบินรู้สึกเหมือนตนเองกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน แต่มันก็เป็นเครื่องที่อันตรายมีอุบัติเหตุจำนวนมากจากอาการ Sabre Dance ซึ่งเป็นการสูญเสียการควบคุมระหว่างลงจอด แต่ผู้ที่รอดและเชี่ยวชาญในเครื่องนี้ กลับกลายเป็นนักบินระดับตำนานของกองทัพอากาศ ขีดขีดขีด สิบเอ็ด สรุปนักรบเสียงเหนือเสียงคนแรกของโลก เอฟ หนึ่งร้อย Super Sabre คือสัญลักษณ์ของยุคที่มนุษย์กล้าท้าทายขีดจำกัดของธรรมชาติ มันคือเครื่องบินลำแรกที่นำพาโลกเข้าสู่ยุค เหนือเสียง อย่างแท้จริง ด้วยพลังของ Afterburner ความเร็วระดับ Mach สอง การใช้ขีปนาวุธนำวิถีด้วยเรดาร์ และความเรียบง่ายของระบบอิเล็กทรอนิกส์ มันคือเครื่องที่พิสูจน์ว่าฝีมือของมนุษย์สำคัญกว่าคอมพิวเตอร์ใด ไม้ยมก แม้เทคโนโลยีของมันจะถูกแทนที่ไปนานแล้ว แต่ทุกเสียง Sonic Boom ของมันยังคงดังก้องในประวัติศาสตร์ มันคือจุดเริ่มต้นของยุคแห่งนักรบเหนือเสียงที่ทำให้ท้องฟ้ากลายเป็นสมรภูมิของผู้กล้า อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings